อะไรคือการกินบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้วดูดวงต่อก่อน ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็เพิ่งเคยได้ทำคอนเทนต์นี้ค่ะ
อยู่ที่ตำหนักโทมิโกะนะคะ
คนคะคือขนลุกมาก เพราะว่าแค่ลงไปนั่งเนี่ยพี่เขาก็ทักเราจะไปกินปลาส้มกันค่ะ ที่ร้านโทมิโกะซูชิอุดมสุข 58 ค่ะ บรรยากาศร้านด้านนอกเขานะคะก็คือญี่ปุ่นสุดโคมแดงก็มาจ้ะจะมาโดนอาหารญี่ปุ่นปิดท้ายด้วยการดูดวงแบบเก๋ๆแล้วก็ได้คอนเทนต์ด้วยจ้ะลองมาโดนกันได้ค่ะกับร้านโทมิโกะซูชิอุดมสุข 58 ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับปีใหม่นี้พี่ๆไปเที่ยวไหนกันบ้าง
ค่ะ
คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ
อืใช่ ไปเที่ยวปีใหม่ก็อย่าลืมเปิดคลิปของอาจารย์นะคะฟังไปด้วยขับรถไปด้วยก็ได้
ฟัง ใช่ ก็เขาเรียกว่าเปิดฟังเสียงน่ารักน่ารัก
ใช่แล้วก็หลับ
ของทั้งสองคน <laughs> ไม่หลับสิอาจารย์เราก็ต้องคุยให้พี่ๆเขาตื่นเต้น
บางคนบอกว่าเปิดฟังเสียงอาจารย์ก่อนนอนทุกคืนเลยไม่งั้นนอนไม่หลับ
โอ้โหแสดงว่าเสียงของอาจารย์นี่เป็นเพลงกล่อม
ตายแล้ว เป็นยานอนหลับ
<laughs> ไม่ต้องซื้อละอย่านอนหลับ เปิดฟังช่องอาจารย์
สงสัย สงสัยต้องเปิดให้ตัวเองฟังบ้างอะ
เอาตัวเองจะได้นอนหลับเหรอครับ <laughs> โอเค
เออใช่
คราวนี้ก็ถึงคลิปของชาวลัคนาราศีมีนแล้วนะครับ ในเดือนมกราคมต้นปีแบบนี้นะครับ
อืม
ว่าดวงจะเป็นยังไงนะครับผม ในระหว่างนี้พี่ๆก็อธิษฐานขอพรกับไพ่เศียร108ของอาจารย์ได้เลยนะครับ ไพ่ที่พี่ๆเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ จะไม่ใช่ไพ่ยิปซีนะครับพี่ๆจะเป็นไพ่หัวโขนหรือไพ่เศียร108ซึ่งอาจารย์นะครับเป็นผู้คิดค้นคนแรกในไทยแล้วจดลิขสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่อยากจะมาดูดวงกับอาจารย์นะครับ ก็สามารถจองคิวกับแอดมินได้นะครับ ศาสตร์ของอาจารย์ไม่เหมือนที่ไหน และส่วนหนึ่งอาจารย์ใช้กรรมฐานในการดูนะครับผมพี่ๆ FC คนไหนที่ติดตามมานานนะครับ ก็จะมีบางรายการในไลฟ์สดนะครับ ที่มีโทรเข้ามาพูดคุยกันบ้างนะครับ ขณะอาจารย์อยู่นี่นะครับ ไม่ได้ไปอยู่ถึงบ้านเขานะครับ ก็ยังไปรู้อีกว่าที่บ้านเขามีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอ่ะทีนี้มาดูกันสิว่าชาวลัคนาราศีมีนได้ไพ่อะไร
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ศิลปะหรือไพ่หัวโขนที่อาจารย์เปิดขึ้นมาทั้ง5ใบนี้จะได้ เศียรอะไรกันบ้างนะคะนะเศียรแรกก็จะเป็นเศียรของพระแม่อุมาเทวีที่เป็นพระมารดาของโลกนะคะนะแล้วอันนี้เป็นเศียรพระฤาษีอิศวรซึ่งเป็นเศียรเก่ามากนะคะนะ
ครับผม ครับ เก่าจริงๆอาจารย์
ใช่ใช่น้องแชมป์ยกนี่แบบ
<laughs> สีติดนิ้วเลยอ่ะ
จริงๆเศียรเก่ามากจนที่ติดแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าคือถ้าภาษาคนทำเสียงเรียกหน้ามันแตก
ครับ ครับ
หน้ามันแตกหน้ามันร่อน
อ๋อ ครับ
ไอ้ผงพวกนั้นน่ะ ก็จะเก็บไว้ทำมวลสารเวลาแบบว่าเอาไปทำพระ
ครับ
เอาไปอัด
อ๋อ
เป็นมวลสารทำพระทำอะไรตามความเชื่ออะไรแบบนี้คือเราจะไม่ทิ้ง
ครับ ก็ว่าอยู่เมื่อวานอาจารย์บอกให้เก็บไว้
ใช่ใช่ต้องเก็บไว้เพราะว่าเก็บไว้ตลอดทิ้งไม่ได้นะคะของมันเป็นของที่บูชามานานแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เศียรแบบนี้ที่เป็นลักษณะหน้าแบบนี้ไม่มีแล้ว
อ่า
ไม่มีอีกแล้วนะณตอนนี้หายากมาก
หมายถึงว่าณปัจจุบันคนไม่ค่อยทำแบบนี้แล้วใช่ไหมอาจารย์
คนจะไม่ค่อยทำหน้าเศียรหน้าแบบนี้แล้ว
ครับ
แบบว่ามันจะเหมือนหน้าคนจริงๆอ่ะจะไม่ค่อยมีแล้ว
อ๋อ ครับ
นะ แล้วก็อันนี้เป็นเศียรของพระนารายณ์หน้าม่วงก็เป็นปู่ฤาษีเหมือนกันนะ
หน้าม่วง ครับผม
อันนี้ก็เหมือนกันเป็นเศียรเก่าพอๆกัน
ครับ
เนี่ยจะเป็นโครงหน้าที่คล้ายๆกัน
อืมคล้ายกันจริงๆอาจารย์
นะ คล้ายกันเดี๋ยวนี้หาแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้วเป็น
คล้ายมากแต่ว่าแตกต่างตรงตาตรงกลางใช่ไหมครับอาจารย์
ตา ใช่ใช่อันนี้จะเป็นเศียรของปู่ฤาษีตาไฟนะ
อ่า ครับผม
ถ้าว่าจะเป็นแบบเศียรอิศวรจะเป็นตาตั้ง
ครับผม
นะแล้วก็ไพ่สลุยใบนี้ก็คือเป็นเศียรของปู่ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์นะครับ
ทีนี้ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะในเดือนมกราคมเดือนแห่งปีใหม่นี้นะคะคุณได้ไพ่ใบกลางที่เป็นพระแม่อุมาเทวีนะคะก็คุณจะได้รับพลังหรือว่ามีอารมณ์
ครับ
ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะมีนที่เป็นผู้ชายก็จะอารมณ์แปรปรวนเหมือนผู้หญิง
อืม
ในช่วงจังหวะนี้นะคะ
ครับ
หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็จะมีอารมณ์ของ เพศแม่อย่างเนี้ยก็คือแบบรุนแรงขึ้น
อ่า ครับ
รุนแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะ
ช่วงนี้อาจจะฉุนเฉียวหน่อย
ใช่อาจจะเป็นมนุษย์แม่มากขึ้นหรืออะไรทำนองนี้
<laughs> โอเคครับผม
นะหรือก็ตีความหมายได้อีกในหนึ่งว่าผู้หญิงชาวลัคนามีนอาจจะท้องกำลังท้องอยู่
อ๋อ
มีอารมณ์แปรปรวนหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ
ครับ
แต่ก็จะเป็นสิ่งดีๆที่คุณได้เศียรของพระแม่อุมา
พระแม่อุมาครับ
ที่เป็นมารดาของโลกนะฉะนั้นบางทีชีวิตของชาวลัคนาราศีมีนนะบางทีหยินหยางคุณอาจจะคบก็ได้
ครับ
นะอาจจะคบอันเนี้ยไพ่ชุดเนี้ยโดดเด่น เรื่องคู่นะ
อืม
จริงๆอ่ะนะโดดเด่นเรื่องคู่แต่ก็จะขอ
ครับ ไปพูดใน part ของคลิปความรักดีกว่านะครับ
เอาไปพูด ในของเรื่องของความรักนะคะนะ
ครับผม
ทีนี้ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมีนนะในเรื่องของการเงินนะเรื่องการเงิน คุณมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะ มีรายจ่ายเยอะ1นะ2หนี้สินเก่าที่
ครับ
ค้าง มีนบางคนอาจจะถึงขั้น มีปัญหาเรื่องเงินได้ขึ้นลงขึ้นศาลคดีความ ฟ้องร้องอะไรกันบางอย่าง
อืมครับ
แล้วเป็นเงินก้อนใหญ่มากด้วยนะที่ชาวลัคนาราศีมีนบางคนอาจจะยังสางมัน
ไม่หมดนะครับ
ไม่หมดบางทีมันหมดแต่ว่า
อ่า
บางทีเรามีหลายกองใช่ไหม
ครับ
มันหมดไปทีละกองแต่ถ้าใครเป็นก้อนใหญ่อ่ะบางทียังสางไม่หมดเลยที่เห็นจากในไพ่เศียร108นี่นะ
ครับ อ๋อ ครับ
อาจจะยังสางไม่หมดเนี่ยเพราะว่าไพ่สรุปได้ปู่ฤาษีตาไฟอะไร ที่คุณทำไม่ดีไว้ในอดีตอ่ะ
ครับ
มันเป็นผลของกรรมคุณต้องรับมัน
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องความรัก เรื่องครอบครัวเรื่องการเงิน
ครับ
เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ด้วยนะ ก็ เขาเรียกว่ามันเป็นผลจากอดีตมานะเป็นผลจากอดีตมาทำให้ชาวลัคนาราศีมีนปวดหัวถึงปัจจุบันนี้
ครับ อืม
นะคะแล้วหนี้สินที่เป็นก้อนโตยังไม่หมดไป นะ เนี่ย ตอนนี้ได้เศียรพระอิศวรด้วยนะคะซึ่งเป็นเศียรที่ใหญ่มาก
ครับ
นะแล้วก็พอเวลา ที่คุณจะต้อง เหมือนกับว่าเราทำอะไรผิดเนี่ย เทวดาลงโทษรุนแรงมาก
อุ้ย
รุนแรงมากแล้วก็อยู่ขึ้นเสียงขึ้นฝั่งเดียวกันกับปู่ฤาษีตาไฟยิ่งรุนแรงใหญ่เลย
ครับ โอ้
ยิ่งคุณทำผิดกับเทวดาหรือคุณไม่ตั้งสัจจะหรืออะไรหรือว่า
อา ครับ
สาบทสาบานอะไรไว้แล้วไม่ทำเนี่ยมันส่งผลถึงเรื่องธุรกิจ
อา ครับ
เรื่องธุรกิจเรื่องการเงิน
อาจจะเป็นสัญญาหรือแบบ
เรื่องครอบครัว
สัจจะ
ใช่อย่างชัดเจนเลยเห็นผลชัดเจน
ครับ
มีนบางคนอาจจะเห็นผลอันเนี้ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
อืม
หรือ2ปีที่แล้วแล้วพอมาถึงปีนี้ก็ยังสางไม่หมดอีก
ครับ ยัง ยังไม่จบ
ถ้าในเรื่องของครอบครัวก็ยังมีบาดแผลอยู่ในหัวใจไม่ว่าคุณจะผิดหรือไม่ผิดอ่ะ
ครับ
นะมันจะมีส่งผลมา
อืมจนถึงตรงนี้
โยงกันขึ้นมาถึงใช่ถึงเรื่องธุรกิจถึงเรื่องอะไรแบบ เยอะแยะเลยแต่ว่าชาวลัคนามีนจะมีผู้หญิงช่วยนะผู้หญิงช่วยคนนั้นก็อาจจะเป็นแม่ก็ได้เป็นแม่เป็นพี่
อืม
เป็นเพื่อนก็ได้ที่เป็นผู้หญิงไพ่ใบกลางได้เป็นเสียงของพระแม่นะอาจารย์ก็เลยตีความหมายว่าคนที่ช่วยพยุง
อา ครับ
ช่วยผลักดันหรือช่วยแบบว่า support นะตอนนี้
ครับ
นะที่มีอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีก็คือ แม่ พี่สาวน้องสาวอะไรก็ตามหรือเพื่อนผู้หญิงก็คืออาจจะช่วยให้กำลังใจ
ครับ ครับ
หรือช่วยปลอบโยนให้มันผ่านไปได้หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะมีการเจรจาทางผู้หญิงและผู้ชายก็เป็นได้แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยก็คือจะช่วยอาจารย์ตีความหมายคุณแม่เลย
ครับ อืม
แม่นี่คือยิ่งใหญ่สำหรับ
ยิ่งใหญ่
แบบว่าช่วยแบบพยุงลูกเอาไว้นะแล้วก็ประกอบกับ
พยุงอา
ดาวที่มันย้ายก็คือดาวราหูใช่ไหมที่
ใช่ครับ
เข้ามาอยู่ในชาวลัคนาราศีมีน
อาตั้งแต่ช่วงสิ้นปี
ยกจากเมษมามีน
ครับ
นะมีนก็อาจจะสะบักสะบอมเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการเงินเรื่องปัญหาอีลุงตุงนางของเราอ่ะ
ครับ
ที่พูดถึงเมื่อกี้มันส่งผลมาในปี67ยังมีผลอยู่นะ
ครับ
ก็ทั้งปีให้ระวังไว้นะคะ อันนี้เพิ่งเริ่มต้นเดือนแรกนะเพิ่งเริ่มต้นเดือนแรกมกราของปี
ทำไมรู้สึก ทำไมรู้สึกขนลุกอาจารย์ที่แบบนี่เพิ่งเริ่มต้น
<laughs> คือหนทางมันอีกยาวไกลแต่ถามว่ามันมีข่าวดีเข้ามาไหมในเรื่องของการทำมาหากินก็มีข่าวดีนะเพราะว่าก็จะมีผู้ชายนะมีผู้ชายเนี่ยอันนี้เป็นเสียงของ
อ่า ครับ ครับ
พระฤาษีที่อาจารย์ให้นิยามว่าเป็นพระละลายหน้าม่วง
หน้าม่วงครับผม
นะ คือจะมีผู้ชายเขายังเมตตาเราอาจจะเป็นพ่อก็ได้
ครับ
นะหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้ชาย หรือว่าเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะนะที่เขาอายุมากกว่าคุณน่ะ
อืม
เขาก็จะช่วย support หรือว่า หาลู่ทางการทำมาหากินอะไรเงี้ย
ครับ
คอยช่วยเหลือ
คอยช่วยเหลืออยู่
เนี่ยเรื่องการเงินเรื่องอะไรแบบเนี้ยเรื่องหน้าที่การงานนะอะไรประมาณนี้แล้วชาวมีนบางคนที่แบบว่าตกงานไม่มีงานทำอะไรเงี้ยก็อาจจะได้จากคนนี้แหละ
ครับ
เนี่ยอาจจะได้คนนี้
อืม
เป็นคนช่วย
ครับ
support ช่วยแนะนำเอ้ยมาช่วยทางนี้สิไปนู่นไปนี่ไปนั่นสิเดี๋ยวได้เงินอะไรทำนองเนี้ย
อืม ครับ
ไปติดต่อคนนู้นคนนี้สิวิ่งเต้นคือเหมือนเป็นที่ปรึกษาหรืออะไรให้นะ
วิ่ง ครับ
ก็จะมีไอเดียอะไรดีๆที่แบบว่าพึ่งพา ผู้ใหญ่คนนี้ได้
ผู้ใหญ่
ใช่นะก็จะ พยุงพอไปได้นะคะ
ครับ
ในส่วนคนที่ไม่มีงานทำก็มีโอกาสที่จะ ได้งานแต่ว่า
ได้งาน
อาจจะได้เม็ดเงินไม่เยอะ
อืม
ไม่เยอะนะไม่เยอะเท่ากับที่คุณหวัง
ที่หวังก็ต้องสู้ไปก่อนนะครับ
แล้ว ใช่แล้วถ้าเกิดมีการขึ้นลงขึ้นศาลมีการเจรจาอะไรกันน่ะ
ครับ
ก็จะไม่เป็นไปตามนั้น
อืม
เหมือนตกลงกันไว้เท่านี้แต่ว่า
ครับ
พอเวลาเขาใช้มาสมมติเรามีลูกหนี้ สมมุติว่าตกลงหลักหมื่นได้มาหลักพันเนี้ยตกลงหลักพันได้หลักร้อย
โอ้โฮ อา
ชาวลัคนาราศีมีนก็จะเจอลักษณะแบบนี้นะคะไพ่สรุปเขาก็เลยบอกว่ามีวิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ให้ใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะแต่ว่ามีนคนไหนที่ไม่ได้มีดวงหนักหนาสาหัสแบบนี้นะคะก็ยังมีเงินมีแคปโฟก็คือยังพอแบบไหลลื่นเลี้ยงตัวเองไปได้นะคะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดให้ชาวลัคนาราศีมีนนะ
ครับ
พยายามทำบุญนะคะใส่บาตรอธิษฐานนะคะแล้วก็ ขอเจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ เอาบุญให้เขานะแล้วก็ขออโหสิกรรมนะคะแล้วทีนี้ มีนคนไหนถ้าระลึกได้รู้ว่าติดสินบัตรสินบนกับเทวดาองค์ไหนเคยพูดลบหลู่องค์นั้นองค์นี้ไว้อะไรต่างๆนานานะคะให้คุณแต่งพานขมา นะแล้วก็อธิษฐานขอ อธิษฐานแบบขอขมาท่านที่หิ้งพระบ้านเรานั่นแหละ
ครับ
อันนี้ก็จะช่วยลดทอนวิบากที่แบบบางทีเป็นมโนกรรมไง
อืมครับ
เป็นมโนกรรมเป็นจิตของเรา
จิต
อ่ะที่มันคิดไม่ดีไปแวบนึงหรืออะไรก็ตามแต่นะแล้วแต่ว่าคุณมีเรื่องมีราวอะไรไม่รู้แต่ว่าที่เห็นเป็นประมาณนี้นะคะให้แต่งพานขมานะขอ
ครับ
อโหสิกรรมกับเหล่าเทวดาหรือผู้มีพระคุณ
ครับ
นะที่เป็นทั้งพ่อแม่เรานะคะหรือว่าเป็นคน ก็ได้อะไรเงี้ยที่เขาเคยให้ความช่วยเหลือเราหรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไปทำให้หมดนะคะ
ครับ
แล้วจะทำให้ชีวิตชาวลัคนาราศีมีนนะในปี68อ่ะ มันจะเริ่มดีขึ้นถ้าทำได้นะอันนี้ในกรณีที่ทำได้นะแต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้แก้ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นกระท่อนกระแท่นอยู่
ครับ ก็ยังติดติดขัดขัดๆอยู่นะครับ
อันนี้ก็คือบอกวิธีแก้ให้ชาวลัคนาราศีมีนแล้วนะคะแล้วก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะคะ
ครับ
นะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนเรื่องการเดินทางไปไหนมาไหนนั้นก็ปลอดภัยดีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะนะให้ระวังนิดนึงเรื่อง จะว่ามันปลอดภัย 100% ไหมมันก็ไม่ได้ 100% ก็อย่าเมาเหล้าอย่าประมาทนะคะอย่าเมาเหล้าอย่าประมาทนะชาวลัคนาราศีมีนช่วงนี้อาจจะเป็นแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็ต้องระวังเรื่องเลือดตกยางออกบ้างนะคะต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุอะไรบ้างนะคะเพราะว่าคุณมีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่แล้วไงนะค่าใช้จ่ายเยอะอยู่แล้ว
อืม กินเลี้ยงสังสรรค์อะไรเงี้ยบางทีก็ต้องมีสตินะ
ใช่ใช่ ใช่ยิ่งช่วงปีใหม่ด้วยไงเมาไม่ขับดีที่สุดนะเพราะว่า
ครับ ครับ
ตอนนี้ดวงก็ยังมีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการเงินอะไรที่ต้องควบคุมถ้าเกิดเราไปเมาไปอะไรรถชนอะไรมาเสียหายอะไรเสียเงินอีกนะคะเพราะดวงมันมีเรื่องเสียเงินขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ
อา เขาถึงบอกว่าเมาไม่ขับจอดหลับก่อน
ใช่ใช่นะคะก็เป็นห่วงชาวลัคนาราศีมีนนะคะยังไงก็
<chuckles> ครับ
ขอให้ปลอดภัยก็แล้วกันแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้แล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเรื่องความรักกัน
ครับผม อา